พ่อทำที่ให้อาหารไก่หน่อย
หืม จากมอไซค์นะ ปัดถูปัดถังกระมังหม้อลูกชายอยากได้กระบะให้อาหารไก่ครับอยากรู้ว่าทำยังไงให้ยางมอเตอร์ไซค์มาก็อัดเลยครับได้ยางมอเตอร์ไซค์มาผมก็จัดการกรีดเลยครับอ่าจะเอาความสูงความต่ำก็ตามใจชอบครับผมสูงประมาณนี้เนาะทำแบบง่ายๆให้อาหารไก่อาหารสัตว์เลี้ยงครับเช็ดทำความสะอาดหน่อยครับปาดเป็นวงกลมครับจากนั้นครับก็ผมก็จะใช้ผ้าใบครับนี่ผ้าใบยางรถสิบล้อที่อยู่ด้านในลอกออกมาครับ ก็จะมาทำเป็นวงกลมครับ ตัดเป็นวงกลมให้มันหุ้มตัวบ่าของขอบ รถอ่า ยางมอเตอร์ไซค์ครับเป็นขอบสิบสี่ผมก็ตัดก็ตัดก็สิบสี่หน่อยครับสิบสี่หน่อยขอบกว้างก็สิบสี่หน่อยเพื่อให้มันหุ้มบ่าพอดีครับก็ตัดออกมา ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆเนาะอืม ก็ทำง่ายๆครับไม่ให้มันอ่ามันมันทนดีครับอ่าความสวยงามก็อยากให้สวยก็ล้างทำความสะอาด ขัดเงาอะไรก็ว่าไปครับก็แต่ถ้าทำบ้านๆก็ลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากมายความทนครับอ่ะจากนั้นก็ได้พอใบวงกลมก็มันยึดน็อตเลยครับยึดสกรูครับ นี่ตัวนี้จะเก็บน้ำไม่ได้ครับถ้าเก็บน้ำก็ต้องปะอีกอีกแบบหนึ่งครับต้องใช้ตัวประสานไม่ให้น้ำมันรั่วครับสามารถใส่น้ำได้ตัวนี้ก็ทำง่ายๆครับเพื่อให้อาหารไก่ครับให้อะไรต่างๆอ่าให้ไก่มันจิกกิน อาหารให้ลำให้ข้าวให้อะไรที่บด ละเอียดแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ครับก็ง่ายๆครับยางมอเตอร์ไซค์ก็สามารถทำได้ครับแต่ถ้ายางรถยนต์จะทำยากลำบากหน่อยเพราะว่ามันมีลวดครับอ่าต้องใช้พวกอะไรเครื่องมือพิเศษตัดอีกครับแต่ยางมอเตอร์ไซค์ก็ดีๆครับน่ารักน่ารักเออทำไปก็เสร็จแล้วครับนี่ครับสามารถให้อาหารไก่ได้ครับอ่าไก่จิกกินได้โอ้โห แล้วก็สวยงามครับทนทาน